สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสาวสกลคนบ้านๆผู้เก่ามาแล้วเด้อจ้ะมื้อนี้สาวสกลพาพี่น้องกินตำข้าวปุ้นจ้าตำข้าวปุ้นกับอ่าเลดคอสเนาะแล้วก็ผักคอสแล้วก็มีถั่วพูเป็นกับแกล้มจ้ะ แล้วก็มีกับแกล้มอีกอย่างหนึ่งนี่เป็นกุ้งเหยียดจ้ะ เขาเรียกคนขายเขาเรียกว่ากุ้งเหยียดเพราะว่า เขาจับตัวให้มันเหยียดตรงๆเนาะ มันจะเป็น กุ้งทะเลเรานี่แหละ กุ้งแชบ๊วย กุ้งขาวเนาะแล้วเขาเอาไปเชื่อมจ้ะใส่น้ำตาลอร่อยมากกินเปล่าๆก็อร่อยแต่ว่าสาวสกลคิด create คือดัดแปลงมากินกับส้มตำเราเนาะ อร่อยอร่อยอร่อยจริงๆตำหุ่งกะแซ่บกุ้งกะแซ่บบัดนี้โอ้ยนี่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  มึงดูข้าวปุ้นกะข้าวปุ้นข้าวปุ้น <laughs> ข้าวปุ้นกะข้าวปุ้นเส้นสดเด้อจ้ะบ่แม่นข้าวปุ้น อ่าบ่แม่นข้าวปุ้นแห้งเอามาลวกเนาะมันจะอร่อยหนึบๆ อืม อืม แซ่บ นี่จ้ะ อืม กุ้งมันจะหวานหวานมันมันอืม อร่อยมากเลย อืม ถั่วพูกะอ่อนๆเลยจ้ะ อืม คำใหญ่ๆเลยจ้ะ อุ้ย สาวสกลซับมันให้มันเป็นเส้นน้อยๆมันก็เลย ม้วนบ่ค่อยบ่ค่อยเป็นวงกลม เขาเอามาขายจ้ะ มาขายในที่ทำงาน สาวสกลก็เลยซื้อสร้อยเขา กล่องละสองร้อย สาวสกลซื้อสามกล่อง เพิ่นก็ลดให้ เหลือห้าร้อย เล็กน้อยก็กินได้จ้ะ มันจะออกหวานๆกรอบๆ ตัวยาวอยู่นะ มันก็เป็นการถนอมอาหารแบบนึงอะจ้ะ มันก็อยู่ได้นานเนาะ ใครไม่กินเค็มก็ พอเอามารวนกับน้ำตาลมันก็หวานสำหรับคนที่ชอบกินหวาน แล้วมันก็อยู่ได้นาน อืม กินได้หมดเลยนะ ทั้งหัวด้วย กรอบๆเลยจ้ะ อร่อย คอสก็กรอบๆสดๆเลยจ้ะ หวาน อร่อย สาวสกลกะ แวะมาเว้ามาคุยกับพี่น้องเด้อจ้ะ พากินแนวแซ่บๆเนาะ จั่งใดกะ ถ้าบ่ถูกใจ ถ้าผิดใจพี่น้องคนใดกะ ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ฮักแพงแบ่งปันเด้อจ้ะ สาวสกลก็บ่มีหยังหลาย เฮ็ดคลิปไปพอม่วนๆเนาะพี่น้องเนาะ ได้มาเว้ามาคุยกันกับพี่กับน้อง กินอาหารอีสานบ้านเฮา อันใดแซ่บๆ อันใดเป็นตากินกะ อยากมากินนำพี่นำน้องเนาะ ฮักแพงแบ่งปันสุผู้สุคนจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย